ครับ ตอนนี้เราก็ได้ถึงจังหวัดเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สถานที่ต่อไปที่เราจะไปก็คือ ตลาดเช้าเชียงใหม่นะครับ ก็สอบถามทางพี่วินมอไซค์นะครับ เขาบอกว่าตลาดนี้เป็นตลาดที่ของกินอร่อยนะครับ แล้วก็เป็นของพื้นเมืองเยอะเลย ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ตลาดประตูเมืองเชียงใหม่นะครับ เป็นตลาดเช้า อ่า ตอนนี้เวลาประมาณ ตีห้านะครับ ผมก็เดินงงๆมาริมทางอะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยมืดมาก ก็จะมาเจอร้านโจ๊กนะครับ ซึ่งตอนเนี้ยเวลาประมาณตีห้า แต่คนแน่นร้านเลย ก็น่าจะเป็นร้านเด็ดของที่นี่ เดี๋ยวเรามาลองกินครับ อ๋อ พอดี มีขนมปัง แล้วก็เจอพระ เดี๋ยวเรามาใส่บาตรกันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามากินโจ๊กกันครับ หลังจากใส่บาตรเสร็จนะครับ เราก็มานั่งที่ร้านโจ๊ก ชื่อร้าน พี่ โอนะครับ ตอนแรกผมอ่านเป็นร้านพี่โจนะครับ ก็เมื่อกี้หลวงพ่อได้ให้ซองอะไรมาด้วย ผมก็คิดว่าเป็นเครื่องรางของขลัง ที่ไหนได้ไม่ใช่นะครับ เหมือนเป็น Facebook Fanpage เราก็เลยลองเข้าไป ก็เข้าไปเจอหลวงพ่อจริงๆด้วย แล้วก็ ข้างในเนี่ยก็เป็นการแชร์ธรรมะ ของทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทย โจ๊กก็ได้มาเสิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับ บรรยากาศก็มืดๆหน่อย ก็เดี๋ยวเรามาลองกินนะครับ เดี๋ยวจะมาลองกินดูนะครับ ก็รสชาติก็โอเคเลยนะครับ ผมว่าอร่อยเลย หลังจากนั้นเราก็เดินมาเจอร้าน น้ำชานะครับ มีไข่ลวกแล้วก็กาแฟร้อน ก็บรรยากาศเช้าๆอย่างเงี้ยก็ฟินเลยนะครับ อากาศหนาวๆหน่อย เนี่ยครับ ยังมืดอยู่เลยตอนนี้ ก็เป็นบรรยากาศเช้าๆกับโจ๊กข้างทางนะครับ แล้วก็กาแฟไข่ลวก ซึ่งผมชอบมากเลย หลังจากนั้นเราก็มาเดินเที่ยวตลาดกันนะครับ ข้างในก็จะมีร้านขนมจีนเยอะมากนะครับ เป็นขนมจีนน้ำเงี้ยว แล้วก็ผู้คนก็สัญจรพลุกพล่านเลยครับ นี่ขนาดเป็นช่วงเช้ามืดนะครับ ก็ผมโชคดีมากเลยที่ที่ได้มาถึงตอนเช้า ก็เดี๋ยวเราจะลองมากินขนมจีนสักร้านหนึ่ง นะครับ คุณป้าก็ทำการทำขนมจีนให้เราหนึ่งชาม ชามละสามสิบบาทครับ ถือว่าไม่แพงเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูรสชาติกันนะครับ ว่าจะเป็นไง ขนมจีนก็หน้าตาประมาณนี้เลยครับ เป็นขนมจีนน้ำเงี้ยว แล้วก็คุณป้าก็โรย หอมเจียวให้เราด้วย ครับ พอได้ลองกินนะครับ บอกเลยว่ารสชาติเนี่ยดีเลย หลังจากนั้นนะครับ ผมเหลือบไปเห็นถุงอะไรแปลกๆอย่างหนึ่ง เขาเขาเรียกอะไรนะครับ
หนังแค่ฟองหนังฟอง
หนังปองหนังปองเหรอ
จ้ะ
หนังปอง
แล้วแค่หมูอยู่นี่
อ๋อ
แค่หมูจะเป็น
ก็เลยนึกสนใจนะครับ เจ้าหนังปองนะ รูปร่างก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ รสชาติก็จะเป็นหนังวัวครับ แล้วก็ทอดจนพอง ก็กินกับขนมจีนน้ำเงี้ยวก็อร่อยดีนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับ เริ่มแดดเริ่มออกแล้ว บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ ที่เชียงใหม่ หลังจากกินขนมจีนเสร็จนะครับ เราก็ออกมาก็เช้าพอดีนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับพลุกพล่านเลย นี่ก็เป็นวิถีชีวิตนะครับของชาวเชียงใหม่ในช่วงเช้านะครับ ส่วนทริปหน้าเราจะไปเจอกันที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ